ซอสผักและผลไม้ วัสดุและอุปกรณ์ มะเขือเทศ พริกจินดาเม็ดใหญ่ หอมหัวใหญ่ กระเทียม เกลือ น้ำตาล เครื่องเทศ น้ำส้มสายชูร้อยละ 5 รีแฟรกโตมิเตอร์ มอลโตเดกตริน แป้งข้าวโพด เตรียมมะเขือเทศโดยการต้มมะเขือเทศที่ปรับ pH ในช่วง 2.75 บวกลบ 3 โดยใช้กรดมะนาว ต้มมะเขือเทศจนผิวแตก จากนั้นปอกเปลือกผ่าครึ่งและนำเมล็ดออก พริกจินดา นำไปชั่งน้ำหนัก ล้างน้ำ เด็ดก้านพริกออก ต้มในน้ำเดือด 10 นาที วางให้สะเด็ดน้ำ ผ่าครึ่งเอาเมล็ดออก นำมะเขือเทศและพริกมาปั่นในเครื่องปั่นผสมอาหาร ใส่หัวหอมใหญ่และกระเทียมลงไป ปั่นให้เป็นเนื้อเดียวกัน เตรียมเครื่องเทศที่สกัดน้ำส้มสายชู นำเครื่องเทศที่ชั่งมาตำให้ละเอียด ตักเครื่องเทศใส่ผ้าขาวบางและมัดให้แน่น นำน้ำส้มสายชูไปต้มที่อุณหภูมิ 80 องศาเซลเซียส จากนั้นนำเครื่องเทศที่อยู่ในผ้าขาวบางลงไป ต้มเป็นเวลา 30 นาที ยกลงตั้งทิ้งไว้ให้เย็น นำมากรองและจะได้น้ำส้มสายชูที่มีกลิ่นเครื่องเทศ นำมะเขือเทศและพริกที่ปั่นผสมเป็นเนื้อเดียวกันไปตั้งไฟเคี่ยวไปเรื่อยๆ จนสามารถวัดของแข็งที่ละลายได้ 28 บวกลบ 3 บริก จากนั้นนำเครื่องเทศที่สกัดด้วยน้ำส้มสายชู เทลงในเนื้อมะเขือเทศที่เคี่ยวแล้ว เติมมอลโตเดกตรินร้อยละ 5 และเติมแป้งข้าวโพดร้อยละ 5 ผสมให้เข้ากัน ให้ความร้อนต่ออีก 5 นาที นำขวดที่ผ่านการลวกด้วยน้ำร้อนไปบรรจุซอสมะเขือเทศ ปิดฝาให้แน่น แล้วนำไปหล่อเย็น สรุปผลการทดลอง ซอสผักและผลไม้ การใส่มอลโตเดกตรินไม่มีผลต่อความหนืดของซอส แต่มีผลต่อสีของซอส ทำให้ซอสของเรามีสีที่สดใสน่ารับประทาน ส่วนแป้งข้าวโพดที่มีผลต่อความหนืดของซอส เมื่อเติมแป้งข้าวโพดในปริมาณที่เพิ่มขึ้น จะส่งผลให้ซอสมีความหนืดเพิ่มขึ้นตามไปด้วย เมื่อใส่มอลโตเดกตรินและแป้งข้าวโพดร้อยละ 5 ในแต่ละชนิด ทำให้ซอสมีสีที่สวยงาม และมีความหนืดที่เหมาะสม